ขอบคุณพี่ยูทูบเบอร์ทำให้มาเจอเพื่อนพ้องน้องพี่ มีทั้งคนดีคนดี ก็เลือกเอาสิ อย่าหนีไปไหน เพื่อนฉันมีทั้งไทยทั้งลาว ทั้งหนุ่มทั้งสาวรีบก้าวเข้ามา มามาเถิดเพื่อนจ้าเอามาเป็นเพื่อนกัน มามาเถิดเพื่อนจ้าเอามาเป็นเพื่อนกัน ทำช่องให้มีจุดเด่นเดี๋ยวเพื่อนก็เห็นเข้ามาติดตาม ทำไปให้มีความสุข อย่าไปทุกข์กับมัน ใครอยากมาเป็นเพื่อนฉันเอาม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 า ใครอยากมาเป็นเพื่อนฉันเอามาสิมาสิ ขอบคุณพี่ยูทูบเบอร์ทำให้ได้เจอเพื่อนในต่างแดน ขอบคุณคุณมากเหลือเกินที่ทำให้เดินมาถึงจุดนี้ ขอบคุณคุณครูที่ดีดีที่ทำให้มีช่องของตัวเอง ขอบคุณคุณมากอีหลี ที่ทำให้มีช่องเป็นของตัวเอง ใครอยากมาเป็นเพื่อนฉันเอาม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 า ใครอยากมาเป็นเพื่อนฉันเอามาสิมาสิ ทำช่องให้มีจุดเด่นเดี๋ยวเพื่อนก็เห็นเข้ามาติดตาม ทำไปให้มีความสุข อย่าไปทุกข์กับมัน ใครอยากมาเป็นเพื่อนฉันเอาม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 า ใครอยากมาเป็นเพื่อนฉันเอามาสิมาสิ ขอบคุณพี่ยูทูบเบอร์ทำให้ได้เจอเพื่อนในต่างแดน ขอบคุณคุณมากเหลือเกินที่ทำให้เดินมาถึงจุดนี้ ขอบคุณคุณครูที่ดีดีที่ทำให้มีช่อง ของตัวเอง ขอบคุณคุณมากอีหลีที่ทำให้มีช่องเป็นของตัวเอง ใครอยากมาเป็นเพื่อนฉันเอาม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 า ใครอยากมาเป็นเพื่อนฉันเอามาสิมาสิ ใครอยากมาเป็นเพื่อนฉันเอาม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 า ใครอยากมาเป็นเพื่อนฉันเอามาสิมาสิ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังเพลงของพิมพ์และบรรยากาศจนจบเนาะจ้ะ สำหรับเนื้อหาเพลงของพิมพ์ก็อาจจะถูกใจแหน่บ่ถูกใจเพื่อนๆหลายคนพิมพ์ก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ อ่า เนื้อหาก็แต่งออกมาจากประสบการณ์แหน่ให้มันสัมผัสสัมทอดกับ อ่า เนื้อหาเพลงจ้ะพี่น้องพิมพ์แต่งขึ้นมา สำหรับพิมพ์เองพิมพ์ก็บ่ได้มีเนื้อหาคอนเทนต์อิหยังดีดอกจ้า พิมพ์ก็ซ้ำปะปีไปมั่วอีตั๋วคือกันจ้า พ้อกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า